Welcome back Car Auto Center ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบเบาอเนกประสงค์จากประเทศเกาหลีใต้ที่กำลังได้รับความนิยมและเข้าประจำการในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยนั่นคือ FA-50 Fighting Eagle ซึ่งได้รับการพัฒนามาจาก ที ห้าสิบ Golden Eagle โดยมีเป้าหมายเพื่อรองรับภารกิจต่อสู้อากาศต่ออากาศและอากาศสู่พื้นดิน ด้วยระบบอาวุธที่ทันสมัยและต้นทุนที่ประหยัดกว่าเครื่องบินรบหลัก FA-50 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับกองทัพอากาศหลายชาติ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับประเทศไทย FA-50 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินฝึกเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาประยุกต์ใช้งานในภารกิจจริงในหลายรูปแบบ โดยในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศไทยได้เร่งยกระดับประสิทธิภาพของฝูงบิน FA-50 เพื่อให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่หลากหลาย และในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จุดแข็งของ FA-50 ที่โดดเด่นคือความสามารถในการใช้งานร่วมกับอาวุธปล่อยหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และแม้แต่ จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไทยได้มีการลงนามในแผนงานเพิ่มเติมกับบริษัทไก Korea Aerospace Industry เพื่ออัปเกรด FA-50 ที่มีอยู่เดิมให้รองรับบล็อก ยี่สิบ ซึ่งสามารถติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ลิงก์ข้อมูลขั้นสูง และการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลมากยิ่งขึ้น หนึ่งในโครงการสำคัญที่ไทยให้ความสนใจอย่างมากในปีนี้ คือการเพิ่มขีดความสามารถของ FA-50 ให้สามารถใช้งาน เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบเรดาร์นำวิถีระยะกลางที่มีความแม่นยำสูง และมีระยะยิงไกลเกินกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ทำให้ FA-50 ของไทยสามารถป้องกันตนเองและโจมตีเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะไกลก่อนที่ศัตรูจะเข้าถึงตัว จากรายงานล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก การทดสอบการยิง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก FA-50 ที่สนามบินทหารในภาคตะวันออกของไทยสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์ โดยมีความแม่นยำของขีปนาวุธสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการทดลองทั้งหมด แปด ครั้ง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการบรรลุศักยภาพการรบอากาศเต็มรูปแบบด้วยเครื่องบินรบขนาดเบา ขณะเดียวกันไทยยังอยู่ระหว่างการจัดหา JDAM หรือ Joint Direct Attack Munition ซึ่งเป็นชุดควบคุม จี พี เอส ที่สามารถแปลงระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธนำวิถีแม่นยำสูง ด้วยการติดตั้ง JDAM เข้ากับระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง หรือ เอ็ม เค แปดสิบสี่ เครื่อง FA-50 จะสามารถดำเนินการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ในทุกสภาพอากาศ และมีความแม่นยำสูงระดับศูนย์เบี่ยงเบนไม่เกิน ห้า เมตร ในด้านราคาของอาวุธปล่อยนำวิถีในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการจัดทำงบประมาณโดยกองทัพอากาศเพื่อจัดซื้อชุด เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ในราคาประมาณ สิบสอง ล้านบาทต่อชุด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ในราคาประมาณ สี่สิบ ล้านบาทต่อชุด และ JDAM ในราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อชุด ส่วน จี บี ยู สิบสอง ปาเว ไอ ไอ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีเลเซอร์มีราคาประมาณ สามจุดแปด ล้านบาทต่อหน่วย ทั้งนี้ราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับจำนวนที่จัดซื้อและเงื่อนไขทางเทคนิคที่กำหนดไว้ในสัญญาการจัดหา เมื่ออพิจารณาถึงความสามารถของ FA-50 ในการใช้งานอาวุธปล่อยหลากหลายชนิดประกอบกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่าต้นทุนต่อภารกิจของ FA-50 ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเทียบกับเครื่องบินขับไล่แบบอื่นในระดับเดียวกันเช่น แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ของสวีเดนที่แม้จะมีความสามารถสูงกว่า แต่มีต้นทุนการปฏิบัติการสูงถึง สองถึงสาม เท่าของ FA-50 จากมุมมองของกองทัพอากาศไทย FA-50 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินฝึกหรือเครื่องบินรบเบา แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถพัฒนาเป็นกำลังรบหลักในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ของประเทศที่อาจต้องเผชิญกับภัยคุกคามในลักษณะการรบแบบจู่โจมเร็ว หรือการรบแบบไม่สมมาตร FA-50 สามารถประจำการได้ในสนามบินขนาดเล็ก มีรัศมีปฏิบัติการใกล้พื้นที่เป้าหมาย และใช้เวลาน้อยในการจัดเตรียมและตอบโต้เป้าหมายฉุกเฉิน ในส่วนของศูนย์ซ่อมบำรุงและโลจิสติกส์ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไทยได้ร่วมมือกับไก่และบริษัทภายในประเทศเพื่อวางโครงสร้างซ่อมบำรุงระดับลึกสำหรับ FA-50 ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะสามารถซ่อมแซมและอัปเกรดชิ้นส่วนสำคัญ เช่นระบบเรดาร์มอเตอร์เทอร์ไบน์และระบบควบคุมอาวุธได้ในประเทศโดยไม่ต้องส่งกลับเกาหลีใต้ ช่วยลดเวลาและต้นทุนการซ่อมได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความร่วมมือระหว่างไทยและเกาหลีใต้ในเรื่อง FA-50 ยังส่งผลต่อการพัฒนาทางเทคโนโลยีของไทยเองด้วย มีการวางแผนถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน เช่นซอฟต์แวร์ควบคุมระบบการยิงและระบบจอแสดงผลในห้องนักบินรวมไปถึงการฝึกอบรมช่างเทคนิคและนักบินไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างบุคลากรที่เชี่ยวชาญในการใช้งาน FA-50 อย่างเต็มศักยภาพในระยะยาว แม้ว่า FA-50 จะเป็นเครื่องบินที่พัฒนาโดยประเทศเกาหลีใต้ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับความเชื่อมั่นในระดับสากล โดยในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีหลายประเทศในโลกที่เข้าคิวเพื่อสั่งซื้อเพิ่มเติม เช่นโคลอมเบีย มาเลเซีย โปแลนด์ และอียิปต์ประเทศเหล่านี้ต่างเห็นคุณค่าของ FA-50 ในฐานะแพลตฟอร์มที่ราคาประหยัดแต่มีขีดความสามารถสูง ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์ของกองทัพยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่น ตอบสนองเร็วและค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไป นภาพรวงของปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบิน FA-50 ในประเทศไทยได้ก้าวไปอีกขั้นจากเดิมที่เป็นเพียงเครื่องบินฝึกขั้นสูง สู่การเป็นเครื่องบินรบเบาที่สามารถเข้าร่วมภารกิจจริงทั้งในประเทศและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากแนวทางการพัฒนาและอัปเกรดยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ไทยอาจจะสามารถยกระดับ FA-50 ให้กลายเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศหลักในบางภูมิภาคของประเทศได้อย่างมั่นคงในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีจากนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิวเจาะลึก FA-50 กับบทบาทในกองทัพอากาศไทยปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีอาวุธปล่อยนำวิถีและงบประมาณที่เกี่ยวข้องหากคุณชอบวิดีโอแนวนี้และอยากสนับสนุนให้เราทำคอนเทนต์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารของไทยและทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ